ร่ำไห้ปริ่มขาดใจลูกอายุ แปด ขวบ ลื่นตะไคร่ตกน้ำเสียชีวิตนะครับ เด็กชายสามคนนะครับพากันไปตกปลา เคราะห์ร้ายมีหนึ่งในกลุ่ม ลื่นตะไคร่ตกน้ำจนสูญหาย เมื่อพ่อแม่มาเห็นสภาพลูกที่ไร้วิญญาณ ร่ำไห้ปริ่มขาดใจเลยครับ ภาพเหตุการณ์ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างน้องโตโต้วัย แปด ขวบ ขึ้นจากน้ำมาบนฝั่ง โดยจุดพบศพเด็กชายอยู่บริเวณฝายน้ำล้นนะครับ ติดกับอ่างเก็บน้ำบ่อกง บ้านเลิงทอง ตำบลนาข่า อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรวจสอบทราบว่าก่อนเกิดเหตุพ่อของน้องออกไปหาเก็บเห็ดนะครับ ก็เข้าใจว่าลูกเล่นอยู่บ้าน กระทั่งมีชาวบ้านไปบอกว่าลูกตกน้ำนะครับ รีบมาดูจึงทราบว่าลูกชายกับเพื่อนอีกสองคน พากันไปตกปลาที่ฝายน้ำล้นท้ายหมู่บ้าน โดยระหว่างนั้นเด็กๆได้ลงไปเล่นน้ำด้วยนะครับ แต่เคราะห์ร้ายน้องโตโต้คาดว่าลื่นตะไคร่จมดิ่งลงใต้น้ำสูญหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะครับ การค้นหาผ่านไปนับชั่วโมงโอกาสรอดชีวิตดูริบหรี่นะครับ พ่อน้องโตโต้จึงนำธูปมาจุดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้พบลูก แต่จะว่าไปเรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ หลังจากจุดธูปผ่านไปแป๊บเดียว ร่างเด็กโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ โดยจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอุ้มร่างน้องโตโต้นะครับ กลับขึ้นฝั่ง ผู้เป็นพ่อโผล่เข้ากอด แต่พอมาเห็นสภาพลูกใกล้ๆในสภาพไร้วิญญาณ ร่ำไห้อย่างหนักถึงกับเข่าทรุดทำใจไม่ได้ เพราะเพิ่งจัดงานศพของลูกชายคนโตไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ต้องมาจัดงานศพของลูกชายอีกคนหนึ่ง ผลชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นในที่เกิดเหตุพบว่าน้องโตโต้เสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ ซึ่งครอบครัวไม่ติดใจขอรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อเลยทันทีครับ